เช้านี้เป็นเช้าวันที่ สิบเอ็ด เดือนพฤษภาคม คณะทัวร์ของพวกเรา มีโอกาสที่จะออกจากเมืองดานังมาตั้งแต่เช้า เจ็ดโมงสี่สิบนาทีโดยประมาณ เพื่อที่จะมาชม หมู่บ้านที่เขาทำหินอ่อน เขาสกัดหินอ่อนกัน เยอะมากเลยครับ หินอ่อนที่วางจำหน่ายในบริเวณตรงนี้ ตามร้านต่างๆ มีหินอ่อนที่สวยงามมากครับ ในชุมชนหมู่บ้านหินอ่อนที่รถจอดตรงนี้นะครับ ก็จะมีถ้ำ ถ้ำที่ สามารถเข้าไปชม ผมก็ยังไม่ทราบเลยครับว่ามีอะไรอยู่ที่นั่น ก็คงจะเป็นที่ที่น่าสนใจอีกแห่งหนึ่ง นี่คือแผนที่ทางเข้าถ้ำนะครับ จุดนี้คือจุดที่อยู่ ที่ผมกำลังอยู่แต่ว่าผ่านเข้าไป ก็ยังไม่รู้ว่าข้างในจะมีอะไรบ้างครับ ก็คิดอยากจะเข้าไปครับ นี่ก็คือทางขึ้นถ้ำครับ จะเห็นภูมิทัศน์ต่างๆ เอ่อ เป็น มีเรือนเล็กๆ แล้วก็มีคลองน้ำ มีสถานที่ที่น่าจะขึ้นไป นอกจากนั้นก็มี เอ่อ รูปแกะสลักครับ นี่ก็คือทางขึ้นนะครับ เป็นเทียน เทียนก็คือหินอ่อนนะครับ ตรงนี้เป็นหินอ่อน ผมกำลัง เดินเข้าถ้ำครับ เข้ามาด้านในเย็นมากเลยครับ เย็น แล้วก็ แสงสว่างก็มีครับ เป็นแสงไฟฟ้า ในถ้ำตรงนี้ก็จะมีการประดับประดาตกแต่งนะครับ เป็นรูป หินอ่อนแกะสลัก ภาพปั้นต่างๆ เยอะมาก นะครับ แดงถึง นรกสวรรค์ยมทูต คงจะเป็นอย่างนั้น นั่นก็คือรูปนรกแน่นอนเลยครับ จะเห็นรูปงูกินคนอยู่ลึกๆด้านล่าง แล้วก็จะมีการแสดง รูปปั้นต่างๆที่อยู่ในบริเวณดังกล่าวตรงนี้ นะครับ ข้างบนนะครับ จะทะลุภูเขาออกไป เดี๋ยวย้อนกลับลงมาด้านล่าง คงจะสิ้นสุดที่นี่นะครับ ชุมชนตรงนี้นะครับจะทำหินอ่อนกันทั้งนั้นเลยทั้งหมู่บ้าน นะครับนี่ก็คือภูเขาลูกที่ผม เข้าไปชมถ้ำเมื่อกี้แล้วก็เดินมาตรงนี้ก็จะเป็นที่แสดง สินค้าที่เป็นหินอ่อน นะครับมีเยอะมากจริงครับ นี่ก็คือสินค้าหินอ่อนนะครับที่ทางคุณยายแนะนำให้ดูแล้วก็ ก็คุยกันยังไม่รู้เรื่องนะครับแต่รู้ว่าเริ่มสนใจที่จะ แนะนำให้ผมได้รู้จัก แม้กระทั่งชุดหินอ่อนตรงนี้นะครับอะไรต่างๆแล้วก็คนขายตรงนี้คุณยายก็ ใจดียิ้มแย้มแจ่มใสครับ ชุดหินอ่อนที่วางจำหน่ายอยู่ในตรงนี้โอ้โหล้วนแล้วแต่สวยๆนะครับที่ผมก็มาถ่ายดูเพราะว่า เจ้าของร้านคุณยายใจดีนะครับคิดว่าแนะนำให้ชมเลยแวะมาดูนะครับ สินค้าหินอ่อนที่คุณยายแนะนำให้ซื้อตรงนี้นะครับ ตัวละประมาณ เก้าหมื่นดอง นะครับนอกเหนือจากนั้นก็มีสินค้าอีกเยอะแยะ มากมาย นะครับมีแต่สินค้าหินอ่อนทั้งนั้นตัวสวยๆกันมากเลยครับ นี่คือร้านที่ผมกำลังแวะชม นะครับสินค้าแล้วก็ คุณแม่ท่านใจดีแนะนำสินค้าทั้งหมดเลยครับ บนยอดภูเขาที่มีถ้ำอยู่เมื่อกี้นี้นะครับก็จะเห็นรูปพระเจดีย์สิ่งปลูกสร้างคงจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องศาสนสถานมาตรงนี้แล้วผมก็เลยเดินออกมาตามซอยนี้ซอยนี้นะครับแล้วก็ถึงมาเจอร้านค้าตรงนี้ที่จริงมันก็มีหลายร้านนะที่พอจะคุยกันได้และราคาถูกก็แล้วแต่กรณีนะครับก็เห็นที่ขายตรงนี้ เยอะแยะมากมายแต่ว่าทั้งชุมชนก็คือที่จำหน่ายหินอ่อนทั้งนั้นเลย ขณะนี้นะครับคณะทัวร์ของพวกเรา มาที่วัดฟกเฉียน ซึ่งอยู่ที่ เมืองฮอยอัน
เมื่อวานนั่นแหละ
ครับขณะนี้พวกเรากำลังเดินเข้าข้ามประตูวัดจะสังเกตเห็นว่าในหมู่บ้านที่อยู่ฮอยอันตรงนี้นะครับจะเป็นชุมชนหมู่บ้านเก่าของชาวเวียดนาม